จ้ามีผักบุ้ง <laughs> มีผักบุ้ง
โอ้ยผักบุ้งเพิ่นน่ะมัน
<laughs> มีผักบุ้งจีน
ใส่ปุ๋ยหยัง
ไอ้ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า <laughs> แล้วก็ขี้วัวแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ต้องปลอดสาร
จ้า
สาร ใส่ปุ๋ย
แล้วก็มีกล้วย
ธรรมชาติเนาะปุ๋ย
จ้า ปุ๋ยธรรมชาติ ขี้วัวด้วย
ปุ๋ยอินทรีย์เขาเรียกพี่
ปุ๋ยอินทรีย์ <laughs> ไปใส่มาม่าก็อร่อย ผัดก็อร่อย
อันอันนี้โมเมนต้นแรกเลยนะคะเป็นเป็นตอ
จ้าต่อมันเพราะว่าแล้วบ่บ่เอาทิ้งแล้วก็ให้มันแตกขึ้นอีกก็ไป
งามงาม
จ้า
อ่อนอ้วยสวย
อ่อนอ้อยไส้อ่อนเอเล่จ้ามะเขือ จ้ามะเขือ
แตะแตะตัวแดงพี่แตะตัวแดงเออแล้ว